เอา Google Chrome เลยเนี่ย
รุ่นไม่ต้องใช้แว่นตาเนาะ
โอ้โหอ๋อยังเข้าไม่เป็นเลยตาชาญเข้าเป็นด้วย
เครื่องหมายเลข
อ๋อ แกบอกว่ามาหาเส้นน้อยๆก็คือตรงที่ขั้นโฆษณาประมาณนี้แหละค่ะ
บา
มาหาเส้นน้อย
ถึงขั้นขั้นโฆษณาเลยเหรอ
ๆโฆษณา
เป็นแม่ผู้ใหญ่นะไม่ได้ขั้น
สุดยอด ฉันก็ไม่เคยขัน
ทำไมตาแกทันสมัยแท้
การโฆษณา
ฉันก็ไม่เคยขันเหมือนกัน
เส้นน้อยๆในตำนานนะครับ
เส้นน้อย
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่
นั่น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 
เฮ้ยฉลาดเลย
ๆตาชาญสุดยอด
เห็นแล้ว
ขันโฆษณาด้วย
เก่งนะขั้นโฆษณาด้วยนะฮะบางช่องทำไม่เป็นนะครับ
เรายังไม่ทำเลย
รัชนีก็บอกทำไม่เป็นเหรอฮะ
ทำเป็นแต่ขี้เกียจ
แต่ขี้เกียจปล่อยให้ปล่อยให้ เอ ไอ จัดการให้
ช่วงโฆษณากดเครื่องไม่
โอ้ต่อไป
ก็เป็นอยุ่แต่แต่ไม่เคยทำเพราะขี้เกียจเข้า
ตัวนี้
อะไรเส้นน้อยๆอะไร
ขั้นโฆษณาเคยทำไหมช่องใหญ่ทำเป็นไหมอ้าว
ขอบคุณหนูมากนะครับ
ไม่ใช่พ่อไปไหมคะตา
เอาจะเฝ้าไปเขาไม่ให้เจ้าไปจะต้องอยู่ก่อน
นี่นี่
มาตาชาญโชว์หน่อย
ตาทำเป็น
คลิปคลิปกี่นาทีครับ
อะไรที่มัน
อืม
เราไม่เคยทำ
ของตานี่เห็นมาก
เราเรียนรู้ไว้
สิบเลยนะ
เป็นอาจารย์ก็ได้นะ
ครับ
เออเออหนู
อันอันอันนี้คลิปกี่นาทีครับตาชาญ
ยังไม่รู้ยังไง
สิบเอ็ด
คลิปสิบเอ็ดนาที คลิปสิบเอ็ดนาทีกั้นกี่ครั้งกั้นโฆษณากี่ครั้ง
ตาไปใส่เยอะเดี๋ยวเขาหมดข้ามนะ
คันฮะ
สักเอากี่กี่ครั้งดี
อันเดียวก็พอ
อันเดียวอันเดียวไม่ต้องเข้าไปใส่แล้วกันให้เขาใส่ให้ไป
ใส่ไปสามสิบเลยตา
โอ้ยตาจะไม่ใส่เยอะเออไม่ใส่เยอะหรอกไม่ใส่เยอะไม่ใส่เยอะ
ตาชาเขาบอกว่าให้ซอยยิบเลยค่ะ
สามได้สามได้
เออบันทึกด้วยตรงไหนบันทึกเดียว
เจ้ากดออกไปก็
มันมีผลไหมไม่ลูก
มันก็ออกไปเลยใช่ไหม
ถ้าสมมติเราใส่ซอยยิบนะเขาจะตัดให้เราเหมือนเดิมบ่
เดี๋ยวนะตาชาญมองเห็นเลยเหรอ ไม่ใส่แว่น
โอ้ตาดีมากเลยตาชาญ
กดบันทึกยัง
ตาดีกว่าหมอยังมองเห็นเลย
ตัวเริ่มบันทึก
เพราะถ้าเราไม่บันทึกมันก็ไม่ได้ทำมันบอก
แม่นแม่น
โอ้ตีโท
ตาชาญมาถาม
ไม่น่าละแม่ทำแล้วมันไม่ได้บันทึก
โฆษณาคลิปด้วย เข้า Google Chrome ด้วย
นี่คืออีกนี่นี่คืออีกการเรียนรู้ของการเป็น YouTube นะครับผมนะ
ตาแกฉลาดมาก กว่าแม่ใหญ่อีก
ที่สำคัญไม่ใส่แว่นนะ
อืม
โอ้โหสายตาดีมาก
คลิป แปด นาที คลิป สิบเอ็ด นาที คลิป สิบห้า นาที ต้องขั้นโฆษณา
ว่า Google Chrome มันตัวเล็ก
เราสามารถทำได้ถึงเท่าไหร่คลิปเดี๋ยวละอันนะกัปตัน
ใช่ดีก็ทำในคอมครับ
ขันเจ้าอีกแล้วแล้วมันยัง
iPad
อยู่คอมตัวใหญ่จริง
iPad
iPad มันตัวเล็กกว่าอันนี้
iPad ยังเล็กเหรอ
เล็กแท็บก็เล็ก
มันก็มันก็ไม่ใหญ่สุดหรอก
แปลงทิ้งการเปลี่ยนแปลงพอมันเสร็จแล้วมันจะขึ้นไหม
ขึ้น
รอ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 อีกแป๊บเดียว
โอ้ตาชาญแน่นอนมาก
ค่อยๆสอนนะครับครบแปดนาทีลูกจังสอนได้
เดี๋ยวกำลังบอกเรา
เราจะได้คลิปคลิปฟัง
อะไรเอ่ยคือเส้นน้อย
สีฟ้านี่คือ
สามารถบันทึกได้แล้วแต่
ดำเนินการดำเนินการ
เรามุมสูง
นี่แล้วมันกำลังมีอีกตัวนึงให้เจ้ากดเนี่ย
มุมสูง
อยู่ตรงนี้
เขาด่าก่อน
ใส่แล้วเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้อีกรอบหนึ่งกดไลค์อีกรอบหนึ่ง
ไปไหนแล้วเนาะ
รีบไปแท้
กดไลค์ให้นะครับอาจารย์ก็ได้นะเด้อสอนเลยให้เป็น
อะไร
อะไรครับอะไรครับ
ยอดยอด
มีอะไรตาชาน
เอาให้ให้เราอีก
ว่า ร้านสอนตาตา
มาหาหลานสาว
น้อย
มาหาเส้นน้อย
เส้นน้อยอยู่ตรง
แล้วรู้จักนั่งเส้นน้อยๆนั่นเขาห้องมาเพื่อหรือ
ไม่รู้
เอา
ยังไม่ยังไม่กระจ่าง
เอาบอกหน่อยมาต่อยบอกหน่อย
ใช่ไหมขั้นโฆษณา
ขั้นโฆษณานะครับ
มันเป็นเส้นสำหรับขั้นโฆษณา
บันทึก
สายตาสุด
นี่นี่ขั้นซอยยี่สิบเลยนะนี่
มันมีผู้บันทึกสองอันด้วยตาจะต้องกดให้มันครบ
อืม
ค่ะคลิปสั้นๆนะคะ
ให้มาถามดูดู
ทีเดียวไม่รู้เนาะทำไมบ่อยนะตาเนาะ
ตามมาหาหนูนะคะหนูอะไรหนูมาต่อยเด้อค่ะเด้อ
เอาใหม่งั้นสอนใหม่สอนใหม่
เขาบอกว่ามาหาเส้นน้อยๆนะคะ
เอาจะได้จะได้กินจะได้กิน
ค่ะช่องเรากกอกนะคะก็ขอจบ
มองมองไม่ดูอะไรต่อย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 เร็ว
เจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ
ไปทำมา
เจอกันคลิปหน้าค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์
เก็บไว้อย่าให้
นะคะสวัสดี
ตอนนี้สมองหลับแล้ว
อ้อมไว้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 
แต่น้อลุงข่ายลุงข่ายลุงข่ายมาซื้อเลขหรือบอกว่างาน
มึงข้าไปแล้ว
ไปแล้ว
เออเราเรามาเบิ่งอยู่เราเห็นอยู่เรามีตัวมักอยู่ครับแต่ว่ามันเป็น
จะขั้นโฆษณานะครับเป็นเล็กๆน้อยๆแต่มองไม่เห็นมันคือเส้นอะไร
ตัวเดียวกันนะเบิ่งด้วยตามีตัวไหน
บ่อยมากตามทีละบ่อยมาก
สายตาจะได้มา
สายตาดีมากครับ
ตาสีตาสองใบนี่
เรายังต้องใส่แว่นเลย
แล้วนี่คอยซื้อแล้วนี่นี่สี่ศูนย์
ลุงเอาต่อกันได้ไหม
ต่อต่อครับเราไปตัดเขาแน่
เดี๋ยวลืมนะสอนใหม่นี่นะ
โอ้ย
ลืมแล้วนะ
ตาหาลอตเตอรี่อยู่
ได้ดอก
ตาได้ตัวเลย
ไอ้กล้องจัง
สี่ใบอีก
โอ้ยแม่ละโตก่อน
ไอ้กล้องจัง
ไอ้ข้าถ่ายขาแกก็ไม่ได้
นี่ตาสองใบ
ก็แหละซื้อ
มาแวะซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะครับ
ใส่อะไรเนาะนี่ไงนี่ไงศูนย์สามครับ
ก็ซื้อแล้วผมเป็น
ตาโชว์หน่อย ตาโชว์หน่อย
ก็เลือกลอตเตอรี่ต่อ
ชอบได้ตัวนี้นะ
หลังจากมาหาเส้นน้อย
หลังจากมาหา
ตามาหาเส้นน้อย
ไปยังไปยังเจ้าให้เขาก็จะเอาอีก
เอานั่นแหละโชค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 
โชค
ศูนย์สามอีกแล้ว
เขาให้เขาให้อีกแล้วเราก็เอานะ
ๆถ้ากับหมานเด้อค่ะเด้อลุงตาชาญจะถูกลอตเตอรี่
มาได้อยู่ว่างหันก็ดิ
ขายห้
ขายห้ำพึ่งได้ปะ
ขายห้ำนะคะได้อยู่ก็เลยมาเอาโชคเลยค่ะ
ขายห้ามแล้วมาซื้อ
ขอให้ตาชาญได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ
เอาเงินแสนกลับบ้านเงินล้านใส่กระเป๋าเด้อ
โอ้ยคนขายก็อวยพรสมันหมานเลย
เอฟซีว่าขอให้ตาชาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งโอ้ยกูย่านย่านในเป้าน้ำวะ
นี่ยัง
ย่านในเป้าน้ำ
ย่านในเป้าหน้าแล้วบ้าเอาบัตร
โอ้ยเอาเอาสำรองก็ได้วะมันถึงรางวัลที่หนึ่งมันสิไปอยู่ใส่มันสิบดินอยู่คือแมวอะไรอย่างนี้นี่บอก
ขอบคุณครับคุณตา
ครับครับครับ
เอาวางใหม่เลือกใหม่
หนึ่งศูนย์สามนะครับหนึ่งศูนย์สาม
หกตัวหกตัว
หกตัวค่ะ
สองสี่หกหนึ่งศูนย์สามครับ
ตามนี้นะครับเผื่อใครอยากจะ
และและและ
วิ่งตามดวงตาชาญนะครับ
เมื่อคืนนี้ฝันอยู่ป่ะจ้า
ท่านใดสนใจเดินตามดวงตาชาญนะ
เมื่อคืนก็
ฟังความฝันจ้ะ
สองสี่หกหนึ่งศูนย์สาม
ได้จ้ะ
แต่ฝันมันคล้ายๆกับว่าเราซื้ออะไรเมื่อวานคล้ายๆกับมันถูกแล้วนะ
โอ้
ในความรู้สึกนะ
ในความฝันนะคะ
มันถูกแล้ว
เขาเรียกว่าเดจาวู
แล้วซื้อซื้อเลข
ความรู้สึกแบบนี้คือเดจาวู
ลอตเตอรี่
เกี่ยวกับเลขสามเลขศูนย์เลขสี่ละ
อืม
โอ้เกี่ยวกับเลขสามเลขศูนย์เลขสี่นะคะว่าคือหลายเลขแค่วันนี้
เลขไทยก็เหมือน
พอสิตามท่านบ่
ตังไอ้ตัง
นับตัง
ตีพ่อใส่นะ
ตังไอ้ตัง
ตังค่ะ
ตังเนาะ
ตังน้องตูนน้องตูน
ตูนตังไม่เหมือนกัน
ครับครับ
เอาอย่าพาไปแม่นอน
ตาตาเขาไปเฮียนอันตาเขาไปเฮียนอันนี้ก่อน
เดี๋ยวออกมาใหม่เดี๋ยวออกมาใหม่แน่นอนถ้าสอนรอบเดียวไม่รู้เรื่องดอก
ซ้อนรอบเดียวจำได้
ไม่ได้ดอก
โอ้ยเขาจำได้รอบเดียว
อาจารย์มาเล่าความฝันก่อน
แกงหาเห็ดนะครับได้ปะเนาะเนาะโอ้หอมมาหมดเลยเนาะอุ้ย
ยังละไวเลยค่ะ
แช่ครับแช่
แม่โจ้ก็งงแม่โจ้
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนะฮะเมื่อกี้ตาชาญ นะมาให้มาต่อยช่วยสอนในเรื่องของการขั้นโฆษณานะครับ เมื่อกี้ตาชาญมาให้มาต่อยสอนเรื่องการขั้นโฆษณานะครับผมคำว่าเส้นน้อยๆนะฮะ เส้นน้อยๆหมายถึงเส้นเล็ก ๆ ที่อยู่ในโปรแกรมขั้นโฆษณาของ YouTube หลังบ้านนะครับ ซึ่งมันจะทำยากนิดหนึ่งนะหลายช่องนั้นทำไม่เป็นหรือขี้เกียจทำไปเลยนะเพราะเส้นมันจะเล็กๆนะโปรแกรมมันจะขยายไม่ได้นะมันเล็กมากนะต้องค่อย ๆ แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะค่อยๆจดค่อยๆจ้องค่อยๆมองนะผมนะ ตัวหนังสือมันเล็กมากคือเส้นขั้นโฆษณานะฮะเส้นขั้นโฆษณานะครับ
ตาก็เข้าบ้านลองไปหัดทำดู
ตาชาญก็ ทำเป็นแล้วนะฮะหลังจากที่งงอยู่ตั้งนานนะหาไม่เจอนะฮะ ให้มาต่อยช่วยสอนให้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เข้าบ้านแล้วนะครับ ไปอยู่เป็นเพื่อนน้องนะครับไปอยู่เป็นเพื่อนน้องนะเข้าไปในบ้าน
เห็นรูปกันหรือยังนะคะวันนี้ที่ Wedding Studio นะคะแต่ว่าไม่บอกนะคะว่าที่ไหนรู้สึกว่าจะมีนะคะดาราท่านหนึ่งด้วยนะเพจของนางเอกที่สวยมากๆเลยนะเช้งมากๆเลยนะสวยงามอลัง
พี่เสือก็ยังไม่เห็นนะ เอฟ ซี นะครับ ใครเห็นแล้ว
ใครเห็นแล้ว
ใครเห็นแล้วบ้าง
คมต์มาคุยกับเบนหน่อย
ใครเห็นแล้วบ้างครับ
ใครเห็นแล้วบ้าง
ใครเห็นบ้างนะฮะ บางคนบอกว่าเหมือนพรีเวดดิ้งนะฮะ
พรีเวดดิ้งเลยใช่
พี่เสือยังไม่เห็นนะฮะน้องเบนเห็นหรือยังครับ
เอ่อแอบส่องเข้าไปอยู่นะ
แอบส่องแล้วบอก
แอบส่องแล้ว
อ่านะใครเห็นบ้างนะฮะรูปสวยๆงามๆของลุงกับป้านะครับ
ก็ เอ่อมาเม้นต์นะคะ ให้เบนซ์ฟังได้นะนะคะสวยๆกันทุกเห็นแล้วจ้าพี่บัวยังไง เอฟ ซี บอกว่าเห็นแล้ว